เกิดเหตุสะเทือนใจคนรักสัตว์ครับเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2568 ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพลเมืองดีพบชายขี่มอเตอร์ไซค์ใช้ปลอกคอลากน้องหมาไปตามพื้นถนนแม้จะบีบแตรเตือนให้หยุดแล้วแต่ชายคนดังกล่าวก็ไม่ยอมหยุดขี่รถต่อไปไม่สนอะไรทั้งนั้นครับซึ่งระยะทางที่น้องถูกลากไปกับพื้นถนนนะครับไกลกว่า 500 เมตรเลยนะตอนแรกนะครับน้องยังคงพยายามวิ่งตามต่อไปครับแต่ชายใจโหดคนนี้เนี่ยค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆจนน้องหมดแรงวิ่งแล้วล้มลงกับพื้นครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ยอมหยุดรถอยู่ดีครับ
เขาเป็นคู่เกย์แล้วเขาก็รักหมามาก ตอนแรกเอามาซื้อของร้านพี่ก็อุ้ม หมาตัวนั้นแหละที่ว่า
รอยอันเก่าแล้วเนี่ยพี่
ที่เป็นผัวเมียเป็น
พี่รอยโดนเป็นแผลเก่าเต็มเลยอ่ะ แล้วทำไมต้องมาลงกับหมา
พี่เอาไปเลี้ยงเถอะ พี่เอาไปเลี้ยงเองเถอะโอ้ใจใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นเจ็บรู้ว่าเจ็บใจเย็น
โอ้ยใจเย็นใจเย็นลูก
ในขณะที่น้องโดนลากไปตามท้องถนนนะครับหลายคนที่ขับรถตามหลังมาเนี่ยก็รับไม่ได้ครับพยายามบีบแตรเตือนแต่ชายคนดังกล่าวเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้สึกผิดอะไรเลยครับจนกระทั่งมีพลเมืองดีที่เป็นคนถ่ายคลิปไว้เนี่ยขับรถผ่านมาทนไม่ไหวตัดสินใจขับรถปาดหน้าบีบแตรสั่งให้หยุดในทันทีครับพอรถของชายดังกล่าวหยุดเขาก็ลงมาแกะปลอกคอน้องออกแล้วยื่นให้พลเมืองดีครับพร้อมพูดว่าถ่ายคู่กับหมาด้วยเลยไหมแถมยังมีการพูดต่ออีกว่าให้เอาหมาไปเลี้ยงเลยด้วยสีหน้าและน้ำเสียงที่ไม่มีความสำนึกผิดสักนิดครับ หลังจากให้น้องแล้วนะครับเขาก็ขับรถออกไปในทันทีครับส่วนสาเหตุที่ชายคนดังกล่าวเนี่ยต้องทำกับน้องหมาแบบโหดเหี้ยมขนาดนี้นะครับพลเมืองดีที่ช่วยน้องไว้เนี่ยให้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเป็นคู่รัก LGBTQ เวลาที่รักกันเนี่ยเขามักจะอุ้มน้องหมาติดตัวตลอดเวลาซื้อของก็ยังกอดน้องไม่ห่างครับแต่น่าจะเพราะทะเลาะกันเขาเลยได้นำมาลงกับน้องหมาแทนนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณพลเมืองดีคนแรกที่เข้าไปช่วยน้องไว้มากๆเลยนะครับและยังถ่ายคลิปไว้ด้วยอีกนะต่อมาเนี่ยพลเมืองดีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงจังหวะอุ้มหมานะครับได้ตัดสินใจรับน้องหมามาเลี้ยงต่อพร้อมนำส่งคลินิกสัตวแพทย์ในทันทีครับเนื่องจากมีบาดแผลสดที่ขาและท้องครับซึ่งหลังจากเข้ารักษาเนี่ยผลตรวจออกมาว่าน้องได้รับบาดเจ็บหนักมากแต่เรื่องที่น่าตกใจกว่าแผลโดนลากคือพบแผลเก่าอีกหลายแผลเลยครับคาดว่าชายคนนี้เนี่ยอาจจะเคยทำร้ายน้องมาก่อนอยู่บ่อยครั้งครับ ส่วนใครนะครับที่เป็นห่วงน้องนะครับสามารถไปดูใน Facebook ของพี่พลเมืองดีคนนี้ได้เลยนะครับที่เขาจะคอยอัปเดตอาการของน้องลง Facebook ให้หลายคนหายเป็นห่วงกันครับพร้อมทั้งยังบอกอีกด้วยนะครับว่าจะไม่ขอรับบริจาคอีกด้วยครับต้องขอขอบคุณพี่เขามากๆจริงๆเลยนะครับ บอกเลยว่าข่าวใหญ่สะเทือนใจโซเชียลคนรักสัตว์ขนาดนี้นะครับเพจ Watch Dog Thailand เนี่ยไม่นิ่งนอนใจอย่างแน่นอนล่าสุด 9 เมษายน 2568 เวลาเที่ยงวันครับตัวแทนมูลนิธิพร้อมพยานเข้าแจ้งความดำเนินคดีทารุณกรรมสัตว์ทันทีครับที่สภ.ปากช่องและจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอีกด้วยครับ
มาลุกมา
เออโอ้โหดูดิให้ถลอกเลย แสบปะเนี่ยแผลเนี้ย
ความคืบหน้าล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 9 เมษายนเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีปากช่องเนี่ยเข้าจับกุมตัวชายที่ก่อเหตุได้แล้วที่บ้านพักครับพร้อมเชิญตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคดีนี้นะครับชายผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหาทารุณกรรมสัตว์มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับได้เลยนะครับซึ่งต้องติดตามกันต่อไปว่าศาลจะตัดสินโทษยังไงครับ ส่วนทางด้านผู้ก่อเหตุนะครับได้ออกมาขอโทษสังคมอ้างว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบและขอพบหน้าน้องหมาอีกครั้งหนึ่งก่อนจะจากกันซึ่งเจ้าของใหม่ก็อนุญาตให้เจอนะครับ บอกเลยนะครับว่านี่คือภาพที่ทำให้หลายคนสะเทือนใจมากๆครับน้องหมาเนี่ยแสดงความรักดีใจเมื่อเจอเจ้าของเก่าแม้ว่าน้องเนี่ยจะถูกทำร้ายมาขนาดนั้นก็ตามนะแสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์และความรักที่สัตว์มีให้เจ้าของเสมอครับไม่ว่าน้องจะเคยโดนทำร้ายมามากแค่ไหนก็ตามแต่ยังไงเขาก็จะรักคุณที่สุดอยู่ดีนะ สุดท้ายนะครับเจ้าของใหม่เนี่ยยืนยันว่าจะไม่คืนให้อย่างเด็ดขาดครับพร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลน้องอย่างดีที่สุดและตั้งชื่อใหม่ให้ว่าน้องไถลนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าคุณจะโกรธหรือเครียดอะไรมาก็ตามเนี่ยผมไม่สนใจนะครับถึงอย่างนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ควรนำมาลงกับสัตว์ที่ไม่มีทางสู้แบบนี้ครับต้องขอขอบคุณพลเมืองดีทุกคนที่ช่วยเหลือน้องไว้มากๆจริงๆนะครับขอเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการทารุณกรรมสัตว์เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายและยังเป็นเรื่องที่สังคมรับไม่ได้อย่างมากครับหากพบเห็นการกระทำผิดแบบนี้อย่าลังเลที่จะช่วยเหลือและรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่โดยทันทีครับเอ็นดูสัตว์ทุกตัวกันด้วยนะครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย